ความหมายมงคลของวันพฤหัสบดี ทั้งในเชิงไทยโบราณและคติความเชื่อ ความหมายของวันพฤหัสบดี มาจากคำสันสกฤต ซึ่งแปลว่า ครูใหญ่แห่งเทพเจ้า ดาวประจำวันคือดาวพฤหัสบดี จูปิเตอร์ ซึ่งในคติไทยถือเป็นดาวแห่งครูบาอาจารย์ ปัญญา ความรู้ และศาสนา สีประจำวันได้แก่ สีเหลือง และสีแสด พระประจำวันคือปางสมาธิ ปางนั่งขัดสมาธิพระหัตถ์วางซ้อนบนตัก หมายถึงความสงบ ความมั่นคงของจิต ความเชื่อและพลังของวันพฤหัสบดี ถือเป็นวันของครู อาจารย์ ปราชญ์ และนักบวช สื่อถึงสติปัญญา ความเมตตา ความยุติธรรม และศีลธรรม ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีเชื่อว่า มักมีลักษณะเป็นคนรอบรู้ ชอบให้คำปรึกษา ซื่อสัตย์ มีคุณธรรม เป็นวันที่เหมาะแก่การเริ่มต้นทั้งการเรียน การสอน การเจรจาเรื่องความรู้ หรือกิจกรรมทางศาสนา อาชีพที่เหมาะกับคนเกิดวันพฤหัสบดี ครู อาจารย์ วิทยากร เพราะเป็นวันของครูบาอาจารย์โดยตรง เหมาะกับการถ่ายทอดความรู้และการสอนผู้อื่น นักกฎหมาย ผู้พิพากษา ทนายความ ด้วยความรักความถูกต้อง ยุติธรรม จึงเหมาะกับสายงานที่เกี่ยวกับกฎหมายและระเบียบ แพทย์ พยาบาล นักจิตวิทยา จิตใจเมตตา ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เหมาะกับงานด้านสุขภาพและการดูแล นักบวช นักวิชาการทางศาสนา นักวิจัย มีความผูกพันกับธรรมะ ศาสนา และการค้นคว้า ข้าราชการ ผู้บริหารองค์กร มีความรับผิดชอบสูง รักความมั่นคง และมักได้รับความน่าเชื่อถือจากผู้อื่น นักเขียน นักวิชาการ นักปราชญ์ เพราะมีความคิดลึกซึ้ง รอบคอบ เหมาะกับงานสร้างสรรค์ที่ใช้ความรู้และการวิเคราะห์ คนเกิดวันพฤหัสบดี เหมาะกับอาชีพที่เกี่ยวข้องกับครู ความรู้ ความยุติธรรม การดูแล และศาสนา เพราะบุคลิกเด่นคือปัญญา คุณธรรม และเมตตา